สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนัยโพธิชาแนล โอ้ มีที่ตัดกระเบื้องแบบน่ารัก
มันแมนอยู่บ่
มันเมนจะบอกเฮากับมูแล้วเฮ้ย
มันคือบ่เข้า
ฮะ
มันคือบ่เป็น
บ่
อืม โอ๊ยบ่เป็นบ่เป็นตัวนี้ บ่เอา
ให้นะบ่แม่นขมุนเอาบ่แม่น
อันนี้ก็สิหมุนบ่หักเต็บหักเต็บเนาะบ่
เอ อ โอ้ยตัวลองเบิ่งดู เฮาว่าได หมุนหมุนหมุนค่อยๆหมุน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 น่ะแหมตัวลองเบิ่งดู ตัวต้องลองแต่หัวมุมพุ่นลองเบิ่งซื่อๆบ่เสียหายดอก มันสิเป็นเพลอ เฮาบ่ฮู้เฮ้ย เฮาว่าดอกหว่าเฮาก็บ่ฮู้คือกันแม่นบ่เสี่ยว โอ้บ่แม่นบ่แม่นเสี่ยวเอ้ยเฮาว่า อย่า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  มันบ่แม่น
อันนี้มาตัดดีกว่า เครื่องใหญ่เขามาตัดดีกว่าเว้ย
เดี๋ยวให้ตาในเบิ่งให้ก็ได้เอาไว้นี่ล่ะ เออ ของเล่นชิ้นใหม่
โอ้
เยอะแยะไปหมดเลย
มีแต่ของเล่น
มีแต่ของเล่นชิ้นใหม่ที่เราต้องเรียนรู้ อีกเยอะ อีดอะดึงแต่เราไอ้โทรศัพท์ไอ้โทรศัพท์ตัวกี้อันอ้นอ้นอะกี้กันไอเอ้ย
ผสมปูน
อันถ่ายคลิปมาบื้น
จะไป
อันนี้ก็เตรียมผสมปูนฉาบนะคะเนาะ
ของเล่น โอ้พอตี พอตีพอตี
ส่วนอันนี้ก็
โอ้
เป็นที่ตัดกระเบื้องนะคะเนาะ
แต่เรื่องของเท่
ที่ตัดกระเบื้อง ลองเบิ้งค่ะว่าได้อยู่นี่ โทรศัพท์จะไปใช้เสียว ฮะ
ลงคลิปอยู่
เอาอันนี้มาใส่ก่อนแล้ว มาใส่ก่อนแล้ว ข้างล่างมันก็มาใส่ เอาลูกพอแล้ว ลูกพอ ไปรูดไปเลยรูดฮอดพี่ เจ้าเอาฮอดพี่ว่าเดียว
รูปบ้านพี่ผม
<laughs> พื้นบ่เสมอบ่
ปรับเอา ดีตัว
จะได้บ่ มีเสียง
ไปไหนไปไหนของไหม ไปไหน
ตาอันนี้อะไรนี่เธอดูดิที่ตัดกระเบื้องระบางเข้าไปก่อน
ไปไหนนะพ่อง
นี่นะที่ตัดกระเบื้องไหมนี่นะ
อันนี้ก็เป็นที่ตัดกระเบื้อง
เขาตัดแบบไหน
ตัดเสร็จแล้วก็หนีบใส่นี่แล้วก็หมุนลงมันแล้วก็แล้ว
น่าหนีบ ยานั่นมา10 บาทมือ
มาปูนมา
เอาปูน
ปูนมา ปูนมา
ปูนปูน เป็นได้ที่ตัดกระเบื้องตัวใหม่
สุดยอด
ใช้ดีสุดเจ๋ง ใช้ดีเนาะใช้ดีไหมยังพง
เดี๋ยว
ตาลบลบลบ
ใช้ดีเนาะ
ผมเลยเก็บเลย
เฮ้ยช่างพงต้องย้ำหน่อยนะว่ามันปูนตัวนี้ใส่ทรายเยอะๆหน่อย
ได้
ให้ใส่ทรายเยอะๆไปเลยปูนอันนี้นะ
ได้อยู่ได้อยู่
เพราะว่าเดี๋ยวปูนมันไม่พอเลย ใส่ทรายหลายๆรถตัวนี้นะ
นี่เซียวนี่โทรศัพท์ตัวนะ
ก็แม่เอามา
แผ่นแรกของวันนะคะเนาะ
ใส่หลายแล้วหลายให้มันเห็นจะซ่าลงก็ได้เพราะว่าเขาจะเอาปูนขาวโรยหนาอยู่เทื่อนึงอยู่
แล้วก็เก็บตัวนี้เอาแปดเออตัวนี้
รอบนาเอา8เด้อ
เก้าโลเก้าโล
เอาเก้าเลยเนาะ
เอาเก้าเลย
นี่นะคะแผ่นแรกของวันเนาะ
นี่นะ FC ท่านนะของผมเด็ปูน
สวัสดีครับพี่น้อง
กำลังผสมกำลังผสม
FC ทุกท่านนะวันนี้ว้าวเป็นเรื่องโหดเด็ด
เอาไว้ปูกระเบื้องนะคะเนาะ
ก็
ส่วนอันนี้เอาไว้ฉาบ
เรื่องที่ชุดแรกของวันนี้นะครับผม
ส่วนทางนี้ก็
นะส่วนเมื่อสักครู่เนาะผมก็ใช้
ก็
แผ่นแรกของวันนะคะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
เครื่องตัดกระเบื้องนะฮะ